ปีกอะ สองตัวเนี่ยปีกอะ ยิงได้เลยยิงเลย
อันขวาขวาขวานั่นมันขวามันใคร
มันหน่อย เยี่ยมเยี่ยมน้อง
ไม่เรื่องแสงว่ามันสะท้อนแสง ใช่เรื่องแสงนี่หมายถึงอยู่ที่มืดแล้วมัน สะท้อนแสง ไอ้นี่มันเป็นเทาๆเออนั่นสะท้อนแสงเวลาไฟส่องลง
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยน
ไม่พออร่อย
บอล
แบนไหนไม่เลยเห็น
วัด
เป็นห้องคืน เข้าตัว
หมดเวลา
ยิงเลยครับ โอ้
โอ้ยเปิดให้ โอ้ยเรียบร้อยลง
ได้พอได้ตายนะ
ตะกี้ดูเลย
ลูกเดียวแต่
โอเค
โยก
อย่าง
สี่วายสี่เครื่อง
รุ่นเดียวกันหมดอะ
ต้องเป็นภาษาอังกฤษ
เอาให้ไหม
เฮ้ย
พี่แกน
การนะขอการ
หายง่ายๆน้อง แข่งดีอ่ะ
ไอ้ยา
โอ้
เริ่มละเริ่มละเริ่มละเริ่มวันเฮงมาละเริ่มวันเฮง
โหหลังแม่งหมด หลังแม่งหมดอะ
ว่า กัดดีแต่ว่าเข้าพวก
ไป
แม่
เกียร์ได้
แม่งง่ายนะ
เดี๋ยวมี
กำลังดี
พอแล้ว สีแล้ว สีบอลนะ
โอ้โห
บอลสีแล้ว
วันนี้จริง
นอนนึกนึกอ่ะ
เบิดเบิด
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้คู่ที่ดูอยู่ก็จะเป็นคู่ที่ 8 ของรายการนี้นะครับ ระหว่างมหาจุฬากับป้าจงข้าวขาหมูนะครับ
ย่ำ
ป้าจงข้าวขาหมูครับ
ของกันของกัน
ก็ทีแรกก็นำอยู่2-0ครับ แต่ตอนนี้มหาจุฬาตีตื้นขึ้นมาครับ2-1อ๋อ3-1ครับ
ไปอ่ะ
และคู่ต่อไปนะครับน้องบัส FC นะครับ จะพบกับศรีสวัสดิ์นะครับ เป็นคู่ต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีคู่อีกคู่นะครับ เป็นคู่ที่10ยอดวิชาครับจะเจอกับเจริญรุ่งเรืองนะครับ
การมันยึกยักยึกยักอ่ะก้า
เป็นคู่สุดท้ายของรายการวันนี้ วันนี้เรามีการแข่งขันทั้งหมด 10 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเช้านี้ FC กูเศร้านะครับ กับอินทนนท์99 ครับ อินทนนท์ก็ชนะไป3-0นะครับ คู่ที่2ก็เฉพาะกิจนะครับ
นู่นน่ะ
กับเอื้องฟ้าเป็นเอื้องฟ้าครับชนะไป3-1คู่ที่3ทีละขังบี
เนี่ยนะ
เจอกับสมัยซอง สมัยซองชนะไป4-1นะครับ
รีบหน่อยพี่แหละ
เริ่มบอลช้าเริ่มบอลช้าเริ่มบอลนำบอลนำ
แล้วก็ศิลขัง A นะครับ เจอกับ J Shop นะครับ เป็นศิลขัง A ครับชนะไป3-0นะครับ ทีมน้องแพ้ไปทีมพี่ก็แก้ได้นะครับ
ไป
และคู่ที่ 5 วันนี้ก็พึ่งเจอกับอินทีมนะครับ เสมอกันไป 0-0เป็นคู่แรกของวันนี้ครับที่มี
ดีแล้วต้นดีแล้วดีแล้ว มีพื้นที่ในกรอบเลยนะตั้ง
ที่ยิงกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป 0-0และคู่ที่
เส้นนี่ก็ได้อยู่ ประตูอ่ะ
6 คุ้มสุพรรณพบกับ FC เต็งนะครับ คุ้มสุพรรณก็ชนะไป 2-1 นะครับ
บีไปบีไปเบิร์ดบีไป
และคู่ที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับ อุโมงค์พัฒนาเจอกับไทเกอร์ FC นะครับ ก็เป็นอุโมงค์พัฒนาครับ ชนะไป3-0และคู่ที่
บอลนำอ่ะ
กำลังทำการแข่งขันอยู่นี้ก็มหาจุฬาพบกับป้าจง
ไปแล้ว ไป ไหม
หายไป
ไปได้ไปได้
เบิร์ดเล็ก ได้ละเบิร์ดนี่เนาะ
ต้องอย่างนี้ครับ
อืม
<laughs>
ตกลุกเลย ตับเซียนได้ไหม
บอลหมู่บ้านเนี่ย ที่ใคร
ตับเซียนได้ไหม ใครอ่ะ
เขาจะเตะเนอะมันก็จะเตะอันเนี่ย ตอนนี้ห้องเขามาเตะกัน แล้วเราจะเตะแบกเขามาหาช่องเลยยิงดีกว่า น้ำมันอย่าเปิดขายลูกคุณหมดละ
บัดนี้มีแฮง
โอ้ย
สาได้ตื้นมาจะดี
โอ้ออกก่อนเจ็บเหรอ เออไป
เยี่ยม นี่แจ้งเปลี่ยนครับ ลงแทนอ่ะ เบอร์น้อยอ่ะ แทน ใครวะ ไว้ค่อยไว้วะ
เอาได้เอาใจเลยจ้ะ
ไอ้เบิร์ดเป็นไอ้เบิร์ดบอ
เออไป
ฮะ ตุ้ม ป่ะ
ดูไหม
ไปตุ้มอันนี้ได้ลงหมดเหี่ยไป
ไอ้ปองเออเธอไปแจ้งเลย แตนเบิร์ด ตุ้มเลย
ใครไป ใครลงเบิร์ดกันตุ้ม
โอ้ไทยด้วย
เอาเลยเป็นตัวเลย
เอาเลย
เบอร์18นะครับ
เบอร์18เบอร์18
วิ่งเลยวิ่ง
จะเป็น
วิ่งวิ่ง
เบิร์ดไหวเนาะ เล่นบุญอ่ะ จะมันเล่นตำแหน่งมันอ่ะ
มืดแจ้งเลย เบิร์ด
ก็ยังว่า
เบิร์ด
เบิร์ด
ฮ้อง
เบิร์ด
เบิร์ดผมคิดว่าเอิญอ่ะ
18 18
เบิร์ด
ไอ้เบิร์ด
ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ด
เบิร์ดแก้ว
อันนี้ก็มาเอิญเลยนะผมเปลี่ยนตัวได้แต่ก็ยังมาเอิญ
มัน ก็มันจือเบิร์ดเหมือนกันนะ
ผมมาเอิญ
เบิร์ดเจอเบิร์ด
ครับ เหรอ เออบ้านออนคอมบันเอาไว้มึงอ่ะรอเตรียมตัวแต่งงานดีกว่า <laughs> อิด ตัวมันเจ็บแล้วแล้วอ้วกไงเบิดอ่ะ อ๋อ
แล้ว
ครับครับครับ
มาซื้อแฟนออกสองรอบ
เออ วิ่งอ่ะวิ่งยังอยู่นี่อยู่เหรอ วิ่งยังอยู่
ฟังยัง
ใส่เลย
ยังจะมาเตะจังหวะแรก
พอ
นี่เหรอ
เจอยังหินเนี่ย
ตุ้ม แป้งไผ่ป่ะ
ตุ้มแป้งไผ่
ไผ่
เออหมดนะ
แล้ว เป็นใจแล้วนี่ตันเลย
เดี๋ยวบ๊อบเนี่ยไม่อยู่ในโค้ด แม่อุ้นหัว หมดแล้วกัน
เนาะ
หมดเวลาแล้วครับ
ต้น
ยืนแถว
ยืนแถวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งแถวตั้งแถวก่อนตั้งแถวก่อน
กันเฮ้ย
โอเคครับ